นะ ต่อไปครับผม จากคุณวันเซเว่นเหมือนกัน คือ MV เพลง You Are ไม่แน่ใจว่าเคยดูหรือเคยฟังไหมอ่ะเราลองไปดูกันครับผม เหมือนจะไม่เคยดูจำไม่ค่อยได้ อ้าวเหมือนอยู่คนละที่เหรอ เหมือนอยู่คนละที่หมดเลย นี่เหมือนฮ่องกงเหรอ เมื่อกี้เหมือนฮ่องกงเลย อ๋อเขาอยู่ฮ่องกงกันหมดเลยนี่ ใช่ปะ ฮ่องกง โหหล่อมากเลยเอาจริงๆนะ สถานที่แบบเหมือนถ่ายโปรโมทท่องเที่ยวเลยเนาะ อารมณ์แบบวิวแบบ landscape กว้างๆอะไรเงี้ย เอ้ยเพลงนี้น่าสนใจนะ มันเป็น MV ที่มันถ่ายแบบ ทุกคนแยกหมดเลย โอ้ยังใจยังรอ โอ้ภาพสวยมากเลย dolly หมุนติ้วติ้ว โอ้ ช็อตนี้ impact มาก เฮ้ยเพลงเพราะด้วย เราไปอยู่ที่ไหนมาไม่เคยได้ยินเพลงนี้ โอ้เพลงนี้ดีว่ะ บรรยากาศโคตรดี mood and tone ดีมาก เสื้อผ้าก็น่ารักด้วย แต่เขาถ่ายกันที่ฮ่องกงเหรอแล้วทำไมถ่ายกันที่ฮ่องกง โอ้เริ่มมาอยู่ด้วยกันแล้วเริ่มอยู่ด้วยกันแล้วนี่มี3คนละ น้องแบม มาเก๊า โอ้ช็อตนี้พี่มาโคตรเท่เลย เดินกับน้องแบมอะ ที่เกาะฮ่องกง อ๋อนี่เหมือนจิมซาจุยเหรอ โอ้ subway ฮ่องกง เหมือน Lady Market ด้วยเมื่อกี้นี้ โอ้เพลงนี้ดีมาก เต้นดาดฟ้าสวยมากๆ แล้ว mood and tone ขององค์ประกอบศิลป์มันได้ไปกับเพลงเลยครับ โอ้ดีมากดีมากดีมาก โอ้ยหล่อมาก อันนี้เป็นกับธรรมชาติละ เขาเริ่มมารวมกันแล้วมันเหมือนแบบมาเยอะมากขึ้นจาก2คน3เป็น3คนอะไรเงี้ย โอ้ เอาเมื่อกี้คือใครที่กระโดด โอ้ windmill สวยมากช็อตนี้ดีมากชุดขาวดีมาก โอ้ impact มากดูเป็นแบบว่าคือมันได้อารมณ์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยๆเนาะเพลงเนี้ย อ๋อเป็นเลข7อ้าวจบเลย โถเอ้ย